สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องการใช้ AutoCAD 3D นะครับ เป็นการใช้ AutoCAD ที่มีมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในการใช้งาน ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตการขึ้นผังอาคาร ซึ่งตัวอย่างที่ผมเอามาโชว์ในนี้นะครับ บนรูปนี้เป็นอาคารสถานี ของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ สายบ้านไผ่นครพนม ก็จะใช้ AutoCAD 3D ที่เราเห็นนี้เป็น 3D ยังไง ก็คือผมจะโชว์ให้ดูนะครับ โดยการปรับมุมมองนิดหน่อยเราก็จะเห็นว่า AutoCAD รูปนี้เป็นโครงสร้างที่มีมิติเป็น 3 มิตินะครับ เป็นงานฐานรากคาน แล้วก็พวกบันไดแล้วก็แรมต่างๆ ซึ่งถ้าเราใช้ AutoCAD ผลดีข้อดีของ AutoCAD คือมันมีพิกัด XY มีค่าระดับ Z นะครับทำให้เราสามารถให้ข้อมูลในการก่อสร้าง หรือให้รายละเอียด Shop Drawing ในการก่อสร้าง เพื่อไปใช้งานจริงได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับ โดยในวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องการใช้ AutoCAD 3D ในการก่อสร้างอาคาร โครงสร้างอาคารนะครับ เน้นเฉพาะอาคารโดยเฉพาะนะครับ โดยเรื่องที่จะมาคุยจะมี 3 หัวข้อหลักๆนะครับ คือ 1. AutoCAD 3D Menu ซึ่งคลิปนี้จะเน้นเฉพาะ AutoCAD 3D Menu กับ View จะมี Visual Style กับ Restore View นะครับ ก็คือ 2 เรื่องแรกนี้จะอยู่ในคลิปนี้นะครับ โดยเริ่มต้นผมจะมาคุยเรื่อง 3D เมนูก่อน AutoCAD 3D เมนูเนี่ย อย่างในรูปนี้เราจะเห็นเมนูข้างบนก็เป็นเมนูที่เราคุ้นๆนะครับ แล้ว 3D เมนูอยู่ตรงไหน 3D เมนูปกติจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างตรงรูปเฟืองตรงนี้นะครับ มันจะสามารถ Set Workspace ไปหลายๆตัวได้นะครับ ตั้งแต่เป็น Drafting and Automation Annotation นะครับไม่ Automation Annotation 3D Basic แล้วก็ 3D Modeling ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเฉพาะ 2 ตัวก็คือตัวบนสุดกับตัวล่างสุดคือ 3D Modeling นะครับ ส่วน 3D Basic ไปเรียนรู้เอาเองได้ทีหลัง เพราะว่ามันซ่อนอยู่มันมีอยู่ใน 3D Modeling ด้วยอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้น เราจะมาดูก่อนว่า มันการเปลี่ยน 3D เมนูเปลี่ยนอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ ไฟล์ไฟล์หนึ่งไฟล์ใหม่เลย อันนี้เป็นไฟล์ใหม่เลยนะครับ ของ AutoCAD อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมขึ้นไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันว่าเราจะใช้ยังไง เริ่มต้นเนี่ย มันเป็นเมนูของ AutoCAD ก็คือ Drafting and Annotation นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 3D Modeling พอกด 3D Modeling เมนูข้างบนจะเปลี่ยน ตรงนี้จะเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็น Modeling เป็น sub เมนูเป็น Modeling เป็น Mesh เป็น Draw เป็น Modify เป็นอะไรต่างๆ ซึ่งใช้คล้ายๆกับ 2D เมนู อีกอันหนึ่งก็คือ View View ตรงนี้เราจะดูยังไงในการเปลี่ยน View เริ่มต้น โอเคนะครับ เปลี่ยนเมนูมีอยู่ 2 อัน คือเป็น Drafting อันหนึ่งนะครับ Drafting อันหนึ่ง แล้วก็เป็น 3D Model อันหนึ่ง ถ้าเป็น 3D Model เนี่ย พอเรามาดูนะครับ เรามาดูตรงนี้ อันนี้ผมเขียนด้วย 3D อยู่แล้ว เป็นโมเดลอยู่แล้ว เราจะมาดู ตัว วิวกัน ตัววิวตรงนี้นะครับ ตัววิวตรงนี้ คือผม เขียนหัวข้อไว้แล้วเป็นเปลี่ยน 3D เมนู แล้วก็ Visual Style กับRestore View Restore View เนี่ยมันจะเป็น Top View Bottom View Left View Right View Front View Back View แล้วก็ Isometric View นะครับ เรากลับมาดูที่ AutoCAD ที่ผมขึ้นไว้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือ View ที่เป็น Top View เรารู้ได้ไงว่าเป็น Top View เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Top มันจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย ก็คือรูปนี้เป็น Top View อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะเปลี่ยน View มุมมอง ก็คือถ้าเรามองจากด้านซ้าย อันนี้เป็น left view left view เราก็มาคลิกตรงนี้แล้วเปลี่ยนเป็น left นะครับ รูปนี้ก็จะหันมา เป็น left เลย ทันที ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น right ก็คือไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น top view ก่อน ก็คือ left นี่ด้านซ้าย top นี่ด้านขวา ไอ้ right นี่ด้านขวา ส่วนด้านหน้าก็คือ front view front ก็จะคู่กับ back front นี่ก็คือด้านหน้า ด้านหน้าจะอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างของ top view ถ้าเราดู top view เนี่ย ด้านนี้ด้านข้างล่างคือด้านหน้า ข้างบนคือด้านหลัง หรือ อีกคำหนึ่งเรียกว่า back view นะครับ อันนี้เป็น back view ส่วน isometric view ก็จะเป็น SW SE NE NW S ก็คือด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ หรือ Front view นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมอง SW S คือด้านล่าง W คือด้านซ้ายนะครับ หมายความว่าเรามองจากมุมล่างซ้าย หรือไป NE ไป NE ก็คือด้านหลังกับด้านขวานะครับ อันนี้ด้านขวา อันนี้ด้านหลัง back view นะครับ เป็น NE ก็แล้วปกติเราก็จะดูที่ top view นะครับ อันนี้คือการ set view มันมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ในการเขียนรูปต่างๆ ซึ่ง top view left view front view อะไรต่างๆ เนี่ย เราจะต้องเข้าใจว่าเวลาเราเขียนรูปอะไร เราต้อง set view ไหน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างงงงวยในขั้นแรก ๆ ในการเขียนแบบสามมิติของโครงสร้างอาคารนะครับ แต่ว่าไม่ยาก ไม่ยาก ผมยืนยันว่าไม่ยาก ก็สำหรับเรื่อง AutoCAD 3D เมนู แล้วก็วิวต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ